หนูดีมันด้วยจ้า
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir.
พี่ดีพี่ดีเราอะหลบตรงนี้ก่อนดูสิพวกอิตาเลียนเบดล็อกอะ ตามเราเต็มไปหมดเลยอะพี่ดี
ใช่
นั่นน่ะสิแต่เราอะจะออกจากที่นี่ยังไงล่ะ
นั่นสิ เฮ้ยมามีงั้นเราต้องไปตามหาคนช่วยดีกว่า
นั่นสิพี่ดีแต่ว่าเอ๊ะแถวนี้อะมันจะมีใครที่ไหนอีกอะมามีว่ามันไม่มีใครเลยนะเนี่ย
เฮ้ย คุณลุงคนนั้นน่ะ เขานั่งอยู่เราไปถามเขาไหม
เฮ้ยเขาจะช่วยเราได้จริงเหรอพี่ดี
ได้แหละ
อ่ะปะปะถ้างั้นเราไปถามเขาดีกว่าคุณลุงคุณลุง
ครับผมว่าไงลูก
เออคุณลุงเมื่อกี้
ฮะจริงเหรอ
ฮะ ยังยังไม่ได้เล่าเลย เมื่อกี้เราเจออะไรนะพี่ดี
อิตาเลียนเบดร็อก
ใช่แล้วเมื่อกี้เราเจอฝูงอิตาเลียนเบดล็อกอ่ะคุณลุงคุณลุงสามารถจัดการกับพวกนี้ได้ไหม
จะเลี่ยนเบสล็อก
ใช่
ฉันว่าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
วันหนึ่งแกจะต้องมา
ดี เฮ้ย
ต้องมาจริงๆด้วย
เฮ้ยดีคุณลุงอะดูท่าทางอะเขาน่าจะรู้จักแล้วก็น่าจะจัดการกับพวกนี้ได้อุ้ยปะคุณลุงถ้างั้นไปช่วยหน่อย
เจ้าอิตาเลียนเบสล็อก
ใช่แล้ว ใช่
มันเป็นตัวยังไงอ่ะ
โอ้ คุณลุงเขาไม่รู้จักอะดี อธิบายบอกคุณลุงหน่อย
แบบแบบ แบบเอ่อที่แบบ
ตะละแล้วโลตะละล่า
ใช
รู้จักอ่ะ
่
ลุงล้อเล่นลุงรู้จักมันดีเพราะว่าลุงอะ เคยไปเชิญหน้ากับมันมาแล้ว อย่างนี้มันจะต้องเรียกตำรวจ
เฮ้ย
ใช่
ไม่ใช่คุณตำไม่ใช่คุณลุงไปช่วยเหรอ
เฮ้ย ลุงก็ ลุงก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามีคนหนึ่งที่ช่วยได้
เฮ้ย ตำรวจเหรอ
ใช่เราต้องเรียกคุณตำรวจน้อย
อยากให้ผมอยากเธอ
คุณตำรวจเรื่องก็มีอยู่ว่าเจ้าพวกฝูงอิตาเลียนเบดล็อกมันวิ่งตามพวกเราเหมือนมันจะมาทำลายพวกเราด้วย
ใช่แล้ว
ใช่
ใช่แล้วคุณตำรวจคุณตำรวจมีวิธีปราบพวกอิตาเลียนเบดล็อกไหมครับ
จัดจัดการง่ายจังเลย
จัดการง่ายจังเลย
จัดการง่ายจังเลย
ตำรวจตื่นหรือยังก่อน
ไม่เคยครับ เพิ่งต่อตู้ครั้งแรก
เฮ้ย
เราเล่น
โอ้โหคุณตำรวจล้อเล่นซะตกอกตกใจเลย
เราไปเช
เอาอย่างนี้แล้วคุณตำรวจน่ะมีอุปกรณ์จัดการเจ้าพวกอิตาเลียนไหมเนี่ย
จัดการได้
หุยอย่าบอกนะเคยเห็นน่ะคุณตำรวจมีดาบวิเศษด้วยดาบที่มันเป็นสีฟ้าๆมันคล้ายๆกับดาบอะไรนะ ดาบไมน์คราฟหรือเปล่า
ใช่แล้ว ดาบอันนั้นมันหายไปนานแล้วครับ
เฮ้ยดาบหายไปแล้วเอ้าแล้วจะเอาอะไรต่อสู้กับมันเนี่ยขุนเขา
เราต้องหาก้อนหินวิเศษ
ก้อนหินวิเศษ แล้วเราก็จะเอามาคราฟเป็นดาบเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ใช้มือเปล่าก็ชนะได้เลยนะ
เฮ้ยคุณตำรวจอย่าเสี่ยงใช้มือเปล่าเลยถ้าอย่างนั้นน่ะเราอะอย่าเสียเวลาเลยคุณตำรวจไปตามหาก้อนหินวิเศษกัน
นั่นไงดอกบัววิเศษมันชอบมีของวิเศษอยู่ในนั้น
โอ้โหคุณตำรวจนี่มันดอกบัวยักษ์ดอกบัววิเศษดิเราไปดูกันดีกว่าเอ๊ะแล้วว่าแต่มันอยู่ตรงไหนเนี่ยคุณตำรวจดอกบัวก็มีตั้งเยอะเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าดอกบัวอันไหนอ่ะมีของวิเศษที่เราตามหาอยู่เนี่ย
อันนั้น
โอ้โหคุณตำรวจเราไปสำรวจดูซิตรงดอกบัววิเศษเนี่ยเฮ้ยทุกคนมันมีของอยู่ในนี้จริงด้วย
ไปต่อกันเลย
อ๋อเราต้องเอาก้อนหินวิเศษที่อยู่ในนี้ไปต่อแล้วก็จะกลายเป็นดาบวิเศษเหรอคุณตำรวจ
ช่วย ช่วยช่วย
ตรงนี้เลยคุณตำรวจ โอ้โห ตอนนี้เราต่อก้อนหินวิเศษกลายเป็นรูปดาบแล้วเดี๋ยวเราจะคอยดูว่ามันจะเป็นดาบเหมือนที่เราตามหาอยู่หรือเปล่า
แล้วเราก็เอาใบไม้นี้มาปะ
เอาวางเลยคุณ
สามสองหนึ่ง
โอ้โหคุณตำรวจขุนเขานี่มันคือ ดาบจริงๆด้วย
นี่คืออันใหม่
นี่คือดาบอันใหม่ใช่ไหมคุณตำรวจสวยมากเลยทุกคนไหนขอดูซิ
ไปแล้ว
โอ้โห ดูสิทุกคนมันเหมือนดาบดาบเพชรยังไงไม่รู้อ่ะมันใช่ดาบเพชรในเหมือนในไมน์คราฟหรือเปล่า
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว เฮ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจ คุณตำรวจระวังก่อนยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยคุณตำรวจคุณตำรวจได้ยินเสียงอะไรไหมอ่ะ
Boneka Ambalabu.
ได้ยิน
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.
เสียง เหมือนพวกเจ้าอิตาเลียนเบสล็อกอ่ะมันอยู่ใกล้ๆเราเลย
เฮ้ยนั่นไงพวกอินเตอร์เกมเมยศ กระบวนการที่หนึ่ง ได้ฟ้าคาด ก็
เย้โอ้โห คุณตำรวจนี่เก่งจริงๆเลยอ่ะ ดูสิ พวกอิตาเลียนเบสล็อกอ่ะ ตุยหมดเลยอ่ะคุณตำรวจ
โอเค
โอ้โห ไหนขอดูดาบเท่คุณตำรวจอีกรอบนึงสิ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราเปิดตอนกลางคืนอ่ะ มันต้องมีไฟแน่ๆเลยใช่ไหมคุณตำรวจ
ใช่แล้วอยู่นี่สี
ใช่แล้ว
เลย
เขาเรียกว่าดาบอะไรครับ
ทำไมครับทำมาจากเพชร
โอ้โห สรุปแล้วมันคือดาบไมค์ครับที่ทำมาจากเพชรนี่เองนี้ เราก็จบไปแล้ว แล้วก็จัดการพวกอิตาเลียนเบสล็อกไปหมดเลยนะ โอ้โห เก่งมากเลย คุณตำรวจ สำหรับคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืม
กดเลย
กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ใจทำดาบตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ
แล้วก็กดติดตามช่อง
ตามช่องหนูดีทีวีเออนายช่องของเขาทีวีหนูดีเกมกลัวปลาอาติดตามนะครับผู้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย